ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ก็มีโอกาสมาเที่ยวที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเที่ยวที่ พระพุทธปุคีรีศรีสุวรรณ อ่าหรือที่คนรู้จักกันก็คือพระอู่ทองนะครับอ่าพระอู่ทองนี้ก็เป็น รูปปั้นพระพุทธเจ้าหินแกะสลักบนหน้าผานะครับ ของอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ก็จัดว่าเป็นพระพุทธรูปหินแกะสลัก ที่ ใหญ่ ที่สุดของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ อ่าก็ พระพุทธรูปนี้ถูกแกะสลักขึ้นเมื่อปีพศ สองห้าห้าเจ็ด นะครับ อ่าก็เป็นแลนด์มาร์คจุดท่องเที่ยวของอำเภออู่ทองของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ สำหรับใครที่มา สุพรรณบุรีต้องแวะมาที่ นี่นะครับ เพื่อจะ ชมความสวยงามของพระพุทธรูปหินแกะสลักนะครับ ก็กำลังจะมีแลนด์มาร์คใหม่ขึ้นมาอีกที่หนึ่งนะครับ ก็คือสกายวอล์กบนหน้าผาหินที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ตอนนี้ยังสร้างไม่เสร็จก็ขาดอยู่ประมาณ ห้าสิบ เมตรนะครับ ถึงจะสร้างเสร็จ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวตอนที่สร้างเสร็จให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ
ใครที่มาสุพรรณบุรีก็ไม่ควรพลาดเนาะที่จะมาสักการะพระอู่ทองเนาะ
เลยนะ เออไป จะเอาเจิมมือเจิมหน้าผาก
อ่าก็เป็นพระ
ได้ท่านปะผมน้ำมนต์เจิมหน้าผากอะไรนะครับ
แกะสลักอยู่หน้าผา
บอกท่านได้เลยนะครับเออเดินไปหาท่านได้เลยอยู่ฝั่งนู้นนะครับ
อ่าก็เดี๋ยวนี้มีแลนด์มาร์คใหม่อีกที่หนึ่งก็คือสกายวอล์กอยู่ด้านข้าง
พระเดชพระคุณหลวงพ่ออยู่ฝั่งนู้นนะครับเออ
อ่าก็สกายวอล์กเขายังเสร็จไม่สมบูรณ์ก็เลยยังไม่เปิดเดินสำหรับใครที่จะมาท่องเที่ยวสักการะพระอู่ทองก็มาได้แต่สกายวอล์กยังต้องอีกสักพักหนึ่งเนาะ
ใครนะครับที่ปิดทองแล้วยังไม่ได้ปะพรมน้ำมนต์เจิมหน้าผากนะบ้างนะมีนะเป็นเศรษฐี เจิมไม้เจิมมือหยิบเงินหยิบทองถวายสังฆทาน
ก็สำหรับด้านหลังของอ่าพระพุทธรูปหินแกะสลักพระอู่ทองนะครับ ก็ด้านหลังก็จะเป็น อ่าจุดเช็คอินจุดหนึ่งจุดทำบุญจุดหนึ่งนะครับ ให้ อ่าพวกเราได้มาทำบุญกันนะครับ ด้านหลังก็บรรยากาศก็เก็บบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ก็บรรยากาศก็จะมีพระพุทธรูปอ่าที่แกะสลักอยู่ในถ้ำอ่าให้ทุกคนได้มา อ่ากราบไหว้แล้วก็ทำบุญนะครับสำหรับใครที่จะมาท่องเที่ยวก็แนะนำมาได้เลยนะครับ